เวลาคนติดกับความเอียงเอียงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราหนักไปข้างเลยนะเราจะเรียกร้องหาสิ่งนั้นมากกว่าปกติ เหมือนเราเอียงเนี่ยเอียงไปทางความรักยึดมั่นถือมั่นในสามีภรรยาของตน เวลาสามีภรรยาของเราไม่ตอบสนองต่อความต้องการของเรานะเราจะเริ่มเอียงละเอียงคืออะไรจะเริ่มเรียกร้องทำไมไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้ทำไมไม่ได้แบบนั้นทำไมไม่ได้แบบนี้ความลาดเอียงเทเอียงในการเห็นแก่ตัวของตัวเราเองจะเริ่มมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเราอะเริ่มยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นชีวิตเราเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งนั้นน่ะจะนำมาซึ่งความทุกข์รู้ไหมว่าทำไมสิ่งนั้นถึงนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในชีวิตของเราได้ เพราะว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันไม่เที่ยง สิ่งนั้นน่ะมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่มั่นคงมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ มันจึงทำให้เราแบบทุกข์ดังนั้นเราดันไปเอียงกับของที่เสื่อมเราจึงทุกข์ใจกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันเราได้ ดังนั้นเราต้องรู้จักอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการของคำว่าสายกลาง